ไปดูแม่ค้าหั่นสับปะรด ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube วันนี้จะพามาดู ร้านขายสับปะรด <laughs> นี่ครับ มีแบบไม่ต้องผ่าก็มีนี่ <laughs> นี่ครับ แต่แบบแช่เย็นก็มีเนอะ อยู่หน้า ปั๊ม PT กระสังครับ ติดกับร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ ขายทุกอย่างครับยำก็ได้ มียำมะม่วงหน่อยไหมฮะ
ได้ยำมะม่วงค่ะ
อ๋อยำมะม่วงก็ได้เนาะ นี่ครับอยู่หน้าข้างๆอำเภอเนี่ย สนใจก็ มาซื้อได้ <laughs> สามไหมครับ
มาอุดหนุนกันได้นะคะ
โอ้ เนี่ยอุดหนุนกันได้ครับ อันนี้ลูกลูกประมาณเท่าไหร่ไหมครับนี่
ลูกละยี่สิบจ้า
ลูกละยี่สิบเนาะ สองลูกก็สี่สิบ <laughs> สามลูกห้าสิบไปงั้น <laughs>
สามลูกห้าสิบได้
ช่วงนี้ก็ยังไม่เปิดเทอมเนาะ นักเรียนติดโควิดหรือเปล่า <laughs> โอ้ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี
จ้า
ติดกันยาวเลย ดูสิ้นเดือนนี้เปิดได้หรือเปล่า ไอ้ร้านผมก็ปิดนั่นแหละ กำลังปรับปรุงซ่อมแซม
ไหนคะ
นี่ร้านนี้นิมทรีนี่
อ๋อ
โอ้ยับจะนับเลย ลูกน้องตกงานแล้วนี่
ช่วงนี้พยุงพยุงกันไป
เหมือนนั่นนี่เนาะ เออนี่สับปะรด แบบเย็นก็ไม่เย็น มาได้ครับลูกละยี่สิบบาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังสาวนะคลิปนี้ จะพามาดูร้านกาแฟ เอาชาเย็น
ใจเย็นเนาะ
ชาเย็น แม่ค้าแม่ค้านี่ ลงไปกี่ช่องแล้วนี่ มี เอฟ ซี เขามาขอถ่าย <laughs> ขอสัมภาษณ์ด้วยเมื่อวานเขาได้ถ่ายลงไหม
ค่ะเมื่อเช้า
อ่ะ ถ่ายเมื่อเช้า
ที่ถามหา
อ๋อ
ถามหากุ๊กไก่
นี่ทำหากุไก่
นะคะ แม่ค้า ไก่ พี่ตีมาเมื่อเช้า
ว่าเห็น นี่แกไปถ่ายตรงนั้นหรอเห็นเดินยงยงรถหน่วยกู้ภัยมาหรอ
อันนี้ช่องอะไร
อันนี้กระสังซาวครับ เข้าไปดูยัง
ช่องอะไร
<laughs>
ไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่เห็นเลย
วีสองหนอ
ในเฟซหรือในยูทูบเบอร์
YouTube แล้ว
ใช่นี่
อืม ในเฟซไม่มีแล้วเฟซมีแต่
อันนี้นมเย็นก็น่ากินแล้ว
เครื่องเสียง นะ แม่ค้าจะให้เซ็นหรือเปล่านี่
จะลองอะไร
ฮะ
คะ
เซ็นก่อนได้ไหมล่ะ เซ็นก่อนเด้อ
มาทางยูทูบมาเซนนี่
<laughs>
นี่เจอ
นี่เตอ เฮ้ยอันนั้นร้านขายอะไรวะ
มาช่วยเก็บลูก
ดูแม่ค้า ฮะ เห็นมุนเส้นไหมมุนเส้นได้มาไหม
มันเส้นก็มาค่ะ
นะ เมื่อวานแกไปอยู่นี่แกแกมากินหมูอยู่บ้านตาเสงไง
อืม
แกมาฉลองกินหมูอยู่ว่าจะไปอยู่ ไม่ไปก็ได้ รถไฟต้องช่วยไปไหนเฮ้ย ที่ไปไหน โอ้นี่
นี่
แม่ค้าใจดีครับ
ชาเย็น
พรุ่งนี้ค่อยคิดเงินนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ผงคะ
ผมก็อดกินนุ่ยฮะอุ้ย เกือบแล้ว เดี๋ยว แก้วละยี่สิบบาท ทุกเมนู เฮ้ยมันมันมีไอ้นี่เดี๋ยวดู เฮ้ยไง มันมีตัวนี้เดี๋ยวบอล
อะไรนะ
อะไรเป็นสีสีเนี่ยนะ
นี่ไงบึงฮาวายสีฟ้านี่
สีเขียวสีแดงอ่ะ อ๋อ
เออ
เออเนาะ นี่ครับเมนูครับ สั่งได้ครับ ส่งถึงที่ก็มีเนาะ <laughs>
ต้องล้างเจลด้วย
งานเกียวด้วย
ช่วงนี้อันตราย
ช่วงนี้ก็มีอะไรแล้วนี่
ล้างจนแสบ
หมดจน หมดไหนหมดหนึ่งเลยทีนี้ โอเคแวะมามามากันนี่เลยบ่มามาซื้อมาซื้อกาแฟบ่
ที่เอาลงก็ยังว่าวันนี้ไปดูก่อน
อ๋อ รถเคลื่อนที่นะนี่ นี่จอดขายตามงานได้นี่เนาะงานวัดงานวา <laughs> ไปได้ดิ เอาวันนี้ลูกน้องไม่มาบอก
วันนี้ลูกน้องไม่ได้มาจ้า
อ๋อลูกน้องหาย
เดี๋ยวมาลง
สาว
โกโก้จ้า ชาได้แล้วค่ะ
ชาครับชา เย็นชาชา ลูกค้า นี่ข้างบนก็มีโอ้ ชากาแฟ เริ่มต้นที่ยี่สิบ นี่มีเบอร์มีเบอร์โทรด้วยนี่ โรงเรียนก็เปิดวันไหนนะ
เปิดมิถุนาไม่ใช่เหรอ
หืม
เลื่อนไปอีก
มิถุนา อ๋อแต่ไรว่าจะเปิดเดือนนี้เลยเนาะ ก็เลยเลื่อน
โควิดไง
โควิด มิถุนานี่เปิดเปิดไหนก็ได้ใช่ไหม
วันที่เท่าไหร่กลางเดือนหรือเปล่า
กลางเดือน แล้วแล้วถ้าโรงเรียนเปิดได้ก็ แต่มันก็ยังไม่ไม่แน่นอนเนาะ ไอคนที่รอแต่งก็ไม่ได้แต่ง <laughs> ก็แต่งเลย โอ้ลูกค้านั่งรอเลย จัดสวยหรู ไอ้ทหารมันต่อบ่ได้ต่อไหม
อะ
ได้ต่อในสิบไหม
ไม่ได้ต่อเลยกดตุลานี่แหละ
นี่นะ
ใช่
เออเนาะไอ้คนไอ้คนไอ้คนรอเข้าก็
ไม่ได้เรียนต่อเลย แค่นี้ก็จบแล้ว
เตรียมตัวเลยทีนี้เนาะพฤศจิกาแล้วก็ตุลาเตรียมตัวเลยไอ้คนที่จะ
ไป
ก็ไอ้คนที่ที่เลือกอันนี้นะเนี่ยเร็วๆเนี่ยนะ
อ๋อที่เลือกที่ผ่านไปนี่นะ
ตกตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยเนาะ แต่บางคนสมัครเยอะเลยฮะ
ไม่ได้ มันเลือกไม่ได้เหมือนสมัครไงถ้าสมัครเรายังเลือกได้
อืม
ถ้าจับก็ตกตรงไหนก็ต้องไป
ไม่ค้างใส่นอนแล้วนี่ ไม่ใช่มันติดเอด้วยไหมฮะ <laughs> ติดเอ ไฟไม่พอแล้วเลย
ต้องทำกระจกทำอะไร
อืม มีทุกร้านเลย นี่ร้านกล้วยก็มี ขายกล้วยทุเรียนขายอะไร ขายตาล ไข่เจียวไข่อะไรอู้มีทุรงทุเรียนนู่น งามเต็มหมดเลย เมื่อวานกลับเร็วอยู่เนาะ มาไม่เห็นกลับเร็วเกิน
อ๋อ
<laughs> มันเงียบเหรอ อืม
ให้หมดน้ำแข็งเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย
นี่นะ
ตั้งแต่โควิดมาเงียบ
เอาโจตรงไหนโจโจในบ้านเลย
ตอนนั้นว่า
อ๋อ
ตอนแรกเข้าไม่ได้หรอกบ้านทำหลังคาใหม่
อ๋อ
รถสูงกว่าบ้าน
ก็สูง สูงมากเลย อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอเพียงจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเลยทำคลิปหน้าครับ